สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้เรามาอัปเดตนะผมไข่ปลาหมอนะผม ที่เราเพาะกันเมื่อวานนะผมที่ฉีดฮอร์โมนไปนะผมทั้งหมดสิบคู่นะผมวันนี้เรามาเช็คผลด้วยกันเลยนะผมว่าจะ ติดดีขนาดไหนนะผมจะได้ไข่เยอะไข่น้อยแต่ละอ่างยังไงนะผมเรามาเช็คกันเลยนะครับผมเปิดพร้อมๆกันเลย ปึ๊บนะครับ โอ้โหครับผมไข่เต็มเลยครับไข่เต็มเลยเห็นไหมครับผมอันนี้คือไข่ปลาหมอนะผมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะผม เพราะยังไงถึงสมบูรณ์นะผมเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างจะ อาจจะมีเป็นไข่ออกสีเหลืองๆนะครับติดเหลืองๆนิดๆนะผมอันนี้เพิ่งจะไข่นะผมอันนี้น่าจะไข่ไม่ไม่นานนะผม ถ้าไข่นานแล้วเขาจะค่อนข้างเหลืองนะผมอันนี้แม่น่าจะอยู่ประมาณกลางๆนะผมไม่ได้ใหญ่มากนะผมโอเคนะผมผมจะปิดไข่ไว้ก่อนนะเผื่อเขาจะดีดไข่ทิ้งนะผมเขาจะทะเลาะกันนะผมผัวเมียนะ ครับผมไปเราไปดูอ่างต่อไปนะผม นี่